คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ เพื่อนๆคะมาดูแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาค่ะเพื่อนๆสูตรเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวเพื่อนๆคะงวดที่ผ่านมาวันที่ สิบสาม นะคะ หลุดเนาะผลออก แปดสามเก้า แล้วก็ แปดแปด นะคะ เลขเบิ้ลเนาะหลุดนะคะทุกคน เราเข้าในสูตรในตารางนะคะ เข้าสามเก้าเนาะแล้วก็สูตรวัดดวงเข้า แปดแปด นะคะเพื่อนๆแต่เม็ดเดียวหลุดค่ะ แล้วเราก็ยังจะตามเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนาะตามเลขหนึ่งเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ มาดูกันเลยนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวค่ะเลขหนึ่งค่ะเพื่อนๆวันนี้มี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง นะคะ หนึ่งสองสองหนึ่ง เนาะหนึ่งสี่สี่หนึ่งอย่าพลาดเลขรัฐบาลไทยนะคะทุกคน หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเพื่อนๆคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็อย่าลืมเนาะ วิ่งรูดตัวเดียวเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆขอให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะวันนี้รับทรัพย์หวยหุ้นตอนเช้าๆเลยนะคะแล้วก็ลาวทุกๆลาวนะคะเพื่อนๆไปจนถึงลาวช่วงเช้าไปจนถึงลาวช่วงดึกเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยขอให้เข้าทุกนอยค่ะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยเด้อ ต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย